ของพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมกราลเทียบทที่สธรรมบัญญัติหรือความเชื่อโอ้ชาวกาลเทียคนเขาใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ทั้งทั้งที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสตได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้วข้าพเจ้าใคร้รู้ข้อเดียวจากท่านว่า ท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ได้ฟังท่านทั้งหลายเขาถึงเพียงนั้นทีเดียวหรือพวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จะจบลงด้วยเนื้อหนังกระนั้นหรือท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมายโดยไร้ประโยชน์หรือถ้าเป็นการไร้ประโยชน์จริงๆแล้ว พระองค์ผู้ประทานพระวิญญาณแก่ท่านทั้งหลายและทรงสำแดงฤทธานุภาพท่ามกลางพวกท่านทรงทำรรเช่นนั้นโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือโดยความเชื่อของพวกท่านตามที่ได้ฟังอับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไรขอให้รู้เถิดว่า เราชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัมอย่างนั้นและพระคัมภีร์นั้นรู้ร่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อจึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมร่วงหน้าว่าชนทุกชาติจะได้รับพรเพราะเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลยเพราะว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อแต่ธรรมะบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อเพราะผู้ประพฤติตามธรรมะบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมะบัญญัตินั้นพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นการสาปแช่งแห่งธรรมะบัญญัติโดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาบแช่งเพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อธรรมบัญญัติและพระสัญญาพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงสักเรื่องหนึ่ง ถึงแม้เป็นพันท่สัญญาของมนุษย์เมื่อได้รับรองกันแล้วไม่มีใครจะล้มเลิกหรือเพิ่มเติมขึ้นอีกบรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัมและพงพันธ์ของท่านนั้นไม่ได้ตรัสบ่าและแก่พงพันธ์ทั้งหลายเหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคนแต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียวคือแก่พงพันธ์ของท่าน นั่นคือพระคริสต์ข้าพระเจ้าว่าธรรมบัญญัติซึ่งมาภายหลังถึงส30ปีจะทำให้พันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เมื่อก่อนนั้นเป็นโมฆะไม่ได้เพราะว่าถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่ได้โดยพระสัญญาอีกต่อไปแต่พระเจ้าประทานมรดกนั้นให้แก่อับราฮัมโดยพระสัญญา ้าเช่นนั้นมีธรรมะบัญญัติไว้ทำไมที่เพิ่มธรรมะบัญญัติก็เพราะการละเมิดจนกว่าพงพันตามพระสัญญานั้นจะมาถึงพวกทู้สวรรค์ได้ตั้งธรรมะบัญญัตินั้นไว้โดยมือของคนกลางที่จริงคนกลางไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายเดียวแต่พระเจ้าทรงเป็นหนึ่งทาาุกบ,บุตร ถ้าเช่นนั้นธรรมบัญญัติขัดแย้งกับพระสัญญาของพระเจ้าหรือไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนเพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกตั้งไว้นั้นสามารถให้ชีวิตความชอบธรรมก็มิได้โดยธรรมบัญญัตินั้นจริงแต่พระคัมภีร์ได้จองจำทุกคนไว้ในบาป เพื่อพระสัญญาที่ตั้งอยู่บนความเชื่อในพระเยซูคริสตจะถูกมอบให้แก่บรรดาผู้ที่เชื่อก่อนที่ความเชื่อมานั้นเราถูกธรรมะบัญญัติจองจำไว้ถูกกักบ,บริเวณไว้จนความเชื่อจะปรากฏเพราะฉะนั้นธรรมะบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมของเราจนพระคริสต์เสด็จมาเพื่อเราจะถูกชำร,ระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่เมื่อความเชื่อนั้นได้มาแล้วเราจึงไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ควบคุมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้วก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วยจะไม่เป็นยิวหรือกรีกจะไม่เป็นทาสหรือไทย จะไม่เป็นชายหรือหญิงเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์และถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้วท่านก็เป็นพงพันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นทายาทตามพระสัญญา